มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ก็สุขสันต์นะฮะทุกๆท่านนะในช่วงเย็นนะครับ วันหวยออกนะครับ หวังว่าทุกท่านน่าจะถูกหวยกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยนะ ก็โดนไปเป็นพันเหมือนกันนะ อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะ หาเรื่องไปเล่นหวยตามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกก็เดี๋ยวซื้อเลยซื้อเลยเลขเนี้ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ รับประทานเรียบนะฮะสามสามสี่พี่อุศดีขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณที่พาผมไปเสียเงินให้นะฮะเรียบร้อยเลยนะ
<laughs>
ไม่อั้นเล่นเล่นได้สบายอ่ะเบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดโปรนะครับ เพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าหวยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะรับชมไปพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ ผมจะนำสินค้าราคาพิเศษนะฮะบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆ แล้วก็ไม่สามารถหาราคานี้ได้จากที่ไหนแน่นอน และผมบอกเลยว่างานตัวนี้เป็นสินค้าเกรด เอ นะครับ สวยใหม่สะอาดและสีสดมากๆนะฮะเบื้องต้นนะครับตัวงานที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ จะเป็นงานกางเกงสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนผ้าคอตตอนล้วนนะครับ หรือก็คือนะครับตัวผ้าตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคาปี้นะฮะเป็นเนื้อผ้าคาปี้แต่ตัวนี้ต้องฟังก่อนนะ มันเป็นเกรดนะครับหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับไม่ใช่เกรดหนักสี่สิบห้ากิโลนะตัวนี้มันจะมีจุใจเลยจนถึงสองร้อยตัวนะครับเหมาะมากนะครับที่จะเอาไปขายในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะมันจะรวมเป็นสามส่วนสี่ส่วนแล้วก็ห้าส่วนนะครับแล้วก็เป็นของป้ายดังด้วยเป็นของป้ายโรมี่นะฮะซึ่งป้ายนี้เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องสีสันอยู่แล้วนะครับก็กติกาเดิมอีกเช่นเคยอันนี้ก็กระสอบเนี้ยเจ็ดสิบห้าโลเลยนะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าโลเลยนะผมส่งให้ฟรีด้วยปกติค่าส่งลูกเนี้ยไม่น่าจะต่ำกว่าสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทแต่ถ้าใครรับลูกที่รีวิวอยู่นะครับอันนี้ก็กำลังหาเงินจ่ายค่าหวยนะครับก็จะลดราคาให้นะฮะเหลือแค่เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแต่ฟังก่อนนะว่ามันสองร้อยตัวนะตัวนี้มันไม่ใช่เกรดร้อยตัวนะปกติที่ขายขายกันจะเป็นเกรดหนึ่งร้อยตัวนะไอเนี้ยเกรดสองร้อยตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวงานไปพร้อมๆกันนะฮะ
สองร้อยตัวก็ตกตัวละสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเท่านั้น ซึ่งบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้แล้วมันสวย สภาพสินค้าก็ใกล้เคียงกับมือหนึ่งเลยนะครับก็ขอสวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมกันทุกๆท่านนะฮะสวัสดีสิบเอ็ดคนดู กติกาเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับใครรับลูกเทสหรือลูกที่รีวิวอยู่ตรงหน้าก็พิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลยถ้าใครรับครับรับใหม่นะฮะก็พิมพ์รับลูกใหม่ก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าลูกที่จะส่งให้ฟรีเนี่ยมีแค่ลูกตรงหน้าลูกเดียวเท่านั้นลูกอื่นจะมีค่าจัดส่งนะฮะอยู่ที่สองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทก็ตามจริงนะขึ้นอยู่กับพื้นที่นะฮะ ต้นทุนต่ำมากนะครับตกแค่ตัวละสิบบาทนิดๆนะฮะอ่ะก็
เมื่อวานลูกไร้ค่าค่าส่งสี่ร้อยเลยนะ
เมื่อวานนี้เต็มอิ่มไปแล้วนะครับส่งให้ฟรีไปลูกนะโดนไปสี่ร้อยค่าส่งนะน้ำตาไหลพรากเลย แล้วคนที่ไปส่งให้ฟรีเนี่ยบอกด้วยว่าเน้นเน้นสามสี่สามเน้นเน้นเน้นจริงๆ เล่นตามทีไรแตกทุกงวด
<laughs> ดวงไม่มีอีกหน่อยไม่ชวน
ดวงไม่มี ไอเราก็เอ๊ะมันจะถูกจริงเหรอ
โอ้โหสวยมาก
อ่ะอันนี้ก็เปิดเดินมาที่ตัวแรกนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็เป็น Victoria Secret วี เอส เอ็กซ์ นะก็สวยๆนะฮะ ผ้าใหม่แล้วก็สะอาดมากนะแบบนี้ อันนี้มีสองร้อยตัวนะครับลูกค้าไม่ใช่เกรดร้อยตัวหรือหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะก็เหมาะมากนะครับสำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะฮะเป็นของคุณผู้หญิงใส่ง่ายใส่สบายนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปแขวนขายตามตลาดนัดได้เลยนะฮะหรือขายตามหน้าบ้านก็ได้นะครับ
มีจำนวนถึงสองร้อยตัวกันทีเดียว
หนึ่งกระสอบเนี่ยมีสองร้อยตัวนะครับและเนื้อผ้าค่อนข้างหอม ตัวผ้าก็ใหม่สดและก็สะอาดมากนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อกอเรียแวนเดอร์บริดจ์นะฮะกอเรียแวนเดอร์บริดจ์นะ ก็สีมันสดนะแล้วก็สวยแบบนี้เลย อันนี้ก็คือตัวงานจริงนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมีรายการไลฟ์สดให้นะครับสามรายการนะก็ติดตามดูให้ดีนะครับวันนี้ก็มีกระสอบแตกลดราคากันด้วยถ้าใครรับลูกที่เป็นกระสอบแตก
ตัวนี้รีวาย
ผมบอกด้วยอ่ะมีรีวายมาแล้วนะครับตัวที่สามนะฮะรีวายสเตลนะครับ สวยมากอันนี้ก็เป็นยีนยืดสามส่วนด้วยของคุณผู้หญิง
ตัวที่ห้าแล้ว ตัวที่ห้าแล้ว
สีเข้มๆผ้าสดใหม่แล้วก็สะอาดสะอาดนะครับแบบนี้ อ่ะ วาย เอ็ม ไอ Miami วาย เอ็ม ไอ Miami นะครับสวยๆเลยตัวนี้เป็นเนื้อยีนนะฮะเป็นเนื้อยีน คนที่เข้ามาใหม่ฟังไว้เลยจาก ห้าพันห้าร้อย ลดเหลือ สามพันห้าร้อย
สามพัน
บาทเท่านั้นเกรดนี้สองร้อยตัว
อ้าว รีวายหนึ่งตัว
อ่ะรีวายมาอีกหนึ่งตัว รีวายมาอีกหนึ่งตัวให้ไวเลยให้ไวเลยรีวายมาอีกแล้ว นะครับรีวายมาอีกแล้วนะแบรนด์เนมนะจ้าตัวนี้ ผ้าใหม่สีสดนะครับก็บอกได้เลยว่าสภาพมือหนึ่งนะ ตัวนี้ Bingo River Bingo River
โอ้ รีวายเยอะอะ
สีฟอกนะครับสีฟอก นะฮะ ใหม่มากแล้วก็สวยมากๆนะอันนี้ก็ขายจับราคาได้อย่างตัวเนี้ย อันนี้ขายแพงได้เพราะมันเป็นยีนฟอกอ่ะ เปิดมาเจออีกแล้ว Levi Strauss Levi Strauss นะครับสวยมากเลย แล้วก็มีป้ายติดมาด้วยตัวนี้เป็น skinny นะ เนี่ยเป็น skinny นะตัวนี้น่าจะสี่ส่วนนะครับเป็นสี่ส่วน skinny นะฮะ Levi Strauss นะ ก็ติดรีวายค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับลูกนี้นะ Gloria Vanderbilt Gloria Vanderbilt นะครับก็สภาพมือหนึ่งแบบนี้นะฮะอันนี้คือตัวงานจริง
ตกแค่ตัวละสิบแปดบาทนะสิบ
ตกแค่ตัวละสิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทประมาณนี้
สิบเจ็ดบาท
มันสามารถเอาไปขายสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เก้าเก้า
โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบได้ตามสบายท่านเลย นะครับ บอกได้เลยว่าเกินคุ้มนะเพราะว่ามันจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมีให้เลือกกันจนถึงสองร้อยตัวเลยนะในหนึ่งลูก แต่เนี่ยคือมาจัดโปรให้นะครับสำหรับต้นสำหรับฉลองฉลองนะฮะที่ทุกคนถูกหวยด้วยกันทุกท่านนะครับในวันนี้นะ อ่ะอันนี้ก็ของโอนาวีโอนาวีนะครับแบรนด์เนมมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้เป็นผ้าอ่าเขาเรียกอะไรนะเวทปอย
ไหน
หรือเปล่า
ลินินปะ
ลินิน
อะลินิน
คล้ายๆกันแหละ
อ่าลินิน
คล้ายๆกันแหละอ่ะแก๊ปนะครับแก๊ปนะตัวนี้ก็แบรนด์เนมมาอีกหนึ่งตัวนะฮะแก๊ปนะครับ ตัวนี้เป็นห้าส่วนนะเอาไปขายไลฟ์สดได้เลยเป็นทรงเดฟด้วยเป็นทรงเดฟด้วยนะครับแบบนี้ นี่ ตัวผ้าก็ได้เรื่องใหม่นะครับสีสดแล้วก็สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะฮะโอนาวีโอนาวีอันนี้สี่ส่วนโอนาวีมาแล้ว โอนาวีนะครับแบบนี้ นี่นะฮะสีสดแบบนี้เลยนะก็ติดยีนค่อนข้างจะเยอะนะลูกค้าเอาจริงๆเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นยีนยืดอีกหนึ่งตัวนะครับยีนยืดอีกหนึ่งตัวตัวนี้เป็นงานยีนยืดนะฮะเป็นกางเกงยีนปักนะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะแบบนี้นะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ Guess นะครับ Guess นะแบรนด์เนมอีกหนึ่งตัวนะฮะโอ้โหอายเลยนะ
แล้วเป็นยีนยืดนะผ้าใหม่
กระสอบกระสอบแบรนด์ล้วนอายเลยเนี่ย
ผ้าใหม่สดและสะอาด
ผ้ามันใหม่สดแล้วก็สะอาดมากนะครับรีวายอีกแล้วครับรีวายสเตลรีวายสเตลอีกแล้วนะฮะ
รีวายเยอะมากอ่ะ
ใครรับลูกที่รีวิวอยู่นะครับก็สามารถพิมพ์คำว่าปิดได้เลยกระสอบนี้ปกติค่าส่งสี่ร้อยนะครับสองร้อยตัวนะ
โอ้รีวายอีกแล้ว
อ่ะรีวายอีกหนึ่งตัวรีวายอีกหนึ่งตัว สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะฮะล้วนๆ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และจะมีแค่เฉพาะลูกนี้ด้วยนะที่ส่งให้ฟรีนะเพราะฉะนั้นต้องด่วนๆเลยนะครับแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะฮะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับ อันนี้อะไรวะ ตัวนี้ลิซ่านะครับตัวนี้เป็นลิซ่านะฮะลิซ่า and Co Limited นะครับ ตัวนี้ก็สีสวยนะ ใหม่ๆสีเข้มๆนะฮะผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดนะครับไซส์ออกสวยด้วยนะลูกนี้ ไซส์ออกสวยด้วยนะประมาณ ไซส์เอเชียบ้านเราเนี่ย นี่นะครับ นี่นะนี่นะเข้มๆแบบนี้เลยนะสีใหม่ๆสดๆสะอาดสะอาดผ้าเข้มๆนะฮะ ติดรีวายโคตรเยอะเลยอันนี้อะไรไม่รู้ดูก่อน ตัวนี้ Wrangler Signature Wrangler Signature อีกหนึ่งตัวนะครับแบรนด์เนมมาอีกแล้วรัวๆแบรนด์เนมมาอีกแล้วรัวๆ Lucky Brand Lucky Brand ตัวนี้เป็น cargo สามส่วนนะฮะมีกระเป๋าข้างด้วยนะ Lucky Brand cargo สามส่วนมีกระเป๋าข้างด้วยนะครับใหม่ๆสวยๆเลยแล้วก็สีสดมาก อันนี้อะไรไม่รู้ดูก่อน รีวายป่ะเนี่ย ใช่ Levi's Signature อีกแล้วนะครับตัวนี้ Levi's Signature Stout อีกแล้วนะฮะ
โหติดรีวายเยอะลูกเนี้ย เพียง สามพันห้าร้อย บาทตกต้นทุนตัวละ สิบแปด บาทเท่านั้นนะ
สามารถเอาไปขายได้เลยห้าสิบนะครับเก้าเก้า เจ็ดเก้า ร้อยห้าสิบได้สบายๆแล้วมันสองร้อยตัวนะตัวนี้ไม่มีค่าจัดส่งสำหรับลูกเทสนะครับ
ฟรีค่าจัดส่ง
ใครที่กำลังหาสินค้าเพื่อไปขายแล้วมาจ่ายค่าหวยนะฮะผมแนะนำเลยตัวนี้ ลดราคาให้พิเศษนะครับ
<laughs> ทำไมต้องไปจ่ายค่าหวยด้วย
ลดราคาให้พิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะก็มันเอาไปทำกำไรต่อได้นะครับเพราะต้นทุนเนี่ยตกแค่ตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นนะฮะ สิบกว่าบาทเท่านั้นนะคือเราจะไปขายเท่าไหร่มันก็ขายได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะฮะสวยใหม่ผ้าสีสดแล้วก็สะอาดมากๆนะครับ อ่ะ Fate Glory นะครับ Fate Glory ก็เป็นแบรนด์เนมอีกหนึ่งตัว Fate and Glory แบรนด์เนมอีกหนึ่งตัวมาแล้ว
แบรนด์เยอะนะ
นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ สองร้อยตัวนะครับสองร้อยตัวนะต้องย้ำนะฮะ White Stack White Stack นะครับ White Stack นะตัวนี้งานสีขาวนะครับใหม่มากแล้วก็สวยมากๆนะฮะแบบนี้ นี่ขนาดงานขาวนะ คาซาน่านะครับคาซาน่านะ ตัวนี้ก็เป็นงานสีดำ
อันนี้เป็นทรงคาโก้
อ่ะทรงคาโก้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ดีเซลดีเซลทรงคาโก้ทรงคาโก้นะครับทรงคาโก้สีเข้มๆนะ ใหม่ๆผ้าสดแล้วก็สะอาดมากๆนะจ๊ะ รีรีแบรนด์เนมมาอีกแล้วยี่ห้อรีมาแล้วรีมาแล้วนะฮะตัวนี้ก็เป็นสามส่วนสวยๆเลยกระเป๋าข้างเรียบร้อย แบบนี้ ตัวนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
ทรงคาโก้
แอนนานะครับแอนนานะแอนนาเดนิวนะตัวนี้ก็เป็นทรงคาโก้นะฮะเป็นเอวยางยืดด้วยนะครับ เอวยางยืดด้วยนะทรงคาโก้นะฮะผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากๆนะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้ อ่ะโอนาวีโอนาวีนะครับโอนาวีนะ นี่นะฮะได้ไปแล้วนะครับบอกได้เลยว่าแขวนขาย วางเรียบๆให้ตรงขายได้ทุกตัวนะครับสภาพนี้ผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดนะฮะ นี่ขนาดงานสีขาวนะ แทบจะไม่เปื้อนไม่เลอะเลยนะตัวนี้นะใหม่เอี่ยมนะฮะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะฮะ กอเรียแวนเดอร์บิสนะฮะกอเรียแวนเดอร์บิสนะ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นสามส่วนสีขาวสามส่วนสีขาวนะฮะแบบนี้นะฮะ อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน ลาเฟลล่านะครับลาเฟลล่า ตัวนี้ก็จะเป็นออกสีครีม ใครรับลูกที่รีวิวอยู่นะครับก็สามารถพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือถ้าใครต้องการรับลูกใหม่ก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้
ตกต้นทุนตัวละสิบแปดบาทนะ เพราะลูกนี้จะมีถึงสองร้อยตัว
แคปฟรีลิสนะครับแคปฟรีลิสนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นงานสีขาวนะผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูงานปักกันบ้างนะครับมันก็จะมีงานปักปนกันมานะ ก็สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสีชมพูล้วนๆนี่ ตัวนี้เป็นงานปักนะที่ขานะ สองร้อยตัวนะครับสองร้อยตัวนะตกต้นทุนตัวละสิบกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นขายเท่าไหร่ก็ได้นะขายเท่าไหร่ก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายการ์ตูนนะครับลายการ์ตูนนะ แบบนี้ นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะอันนี้คือตัวงานจริงนะฮะตัวงานจริงนะ อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน Sag Harbor นะครับ Sag Harbor นะ นี่นะครับ ผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากๆนะฮะ
แล้วก็เยอะมาก
แล้วก็เยอะมากด้วยนะฮะ เหมาะสำหรับไปขายในราคา สี่เก้าห้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปได้อยู่แล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะ เพราะว่ามัน สวยครับแล้วก็ใหม่นะฮะคือแค่เอาไปแขวนยิงป้ายเนี่ยขายได้เลยนะฮะทันทีนะไม่ต้องไปนั่งรีดให้เสียเวลาด้วย เมอโรน่าเมอโรน่าเมอโรน่าครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เนม หัวกระสอบจะติดรีวายค่อนข้างเยอะนะฮะลองย้อนไปดูได้นะในต้นคลิปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ ลิสคาลิบาลนะครับลิสคาลิบาลนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เนมกันอีกหนึ่งตัวลิสคาลิบาล แบบนี้ นะครับ ก็จะสีเข้มๆใหม่ๆสดๆแบบนี้เลย
นี่ใหม่มาก
Loft นะครับ Loft นะตัวนี้เป็นสี่ส่วนนะฮะ Loft แบบนี้เลยนะฮะ นี่ สวยๆนะครับผ้าใหม่สีสดและสะอาดมาก Travel Smith นะครับ Travel Smith นะ Travel Smith นะครับอันนี้ก็เป็นสีครีมสีครีมวัยรุ่นชอบนะครับวัยรุ่นชอบนะ ก็มันเป็นกางเกงสำหรับใส่ทำงานนะครับในออฟฟิศใส่ทำไร่ทำนาได้อะไรได้นะฮะแล้วก็ต้นทุนต่ำมากนะครับ
เหมาะ
สามพันห้าร้อย บาท
เหมาะสำหรับแม่บ้านด้วยนะ
เหมาะสำหรับแม่บ้านด้วยนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกลูกค้าว่ามันไม่ใช่เกรดที่ผมเคยขายนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเกรดสองร้อย สองร้อยตัวนะครับเพราะว่าเกรดที่ผมเคยขายเนี่ยมันจะมีแค่ร้อยตัวนะฮะ อันนั้นมันสี่สิบห้าโลนะแต่ตัวเนี้ยมันสองร้อยตัวนะครับมันจะมากกว่าอีกเท่านึงนะแต่ราคาเพิ่มมาแค่พันเดียว ไม่ถึงพันดีหกร้อย
ใช่
ต่างกันแค่หกร้อยบาทนะครับ
แต่ว่ามีจำนวนถึงสองร้อยตัวกันทีเดียว
โอนาวีโอนาวีนะครับ แพงกว่าตัวเดิมเนี่ยมาประมาณหกร้อยบาทแต่เพิ่มมาอีกเท่าตัวให้จำนวนตัวนี้ตัวนี้มีสองร้อยตัวนะครับ มิเคล่านะครับมิเคล่านะตัวนี้นะ มิเคล่านะครับ ผ้าใหม่นะฮะสีสดนะสภาพตัวนี้ก็คือพร้อมขายทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ยลาลี่ รีวายนะฮะลาลี่รีวายนะ
โอนาวี
อ่ะ ก็พามาชมตัวลายกันอีกหนึ่งตัวนะครับโอนาวีนะครับโอนาวีโอนาวีตัวนี้ นะครับสวยๆเลยนะผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดแบบนี้เลยนะครับสะอาดมากๆเลย อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน ลอฟนะครับลอฟลอฟ อีกหนึ่งตัวผ่านไป คาโต้นะครับกาโต้นะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆผ้าชิโน่นะสวยๆเลย แบบนี้ มันจะเป็นงานรวมสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะ
คาโก้
ส่วนเรื่องไซส์เนี่ยก็บ้านเรานั่นแหละนะครับไซส์ก็เป็นคนบ้านเราใส่เนี่ยแหละตัวก็คือถือว่าไม่ใหญ่นะฮะแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับกำลังพอดี
อันนี้ของใหม่หลุดติด
เพตตี้นะครับเพตตี้นะตัวนี้ สีฟ้านะครับโทนอ่อนๆนะฮะผ้าใหม่แล้วก็สีสดนะครับ
โอ้ตัวนี้สีแดงแรงฤทธิ์เลย
<laughs> แดงแป๊ดเลย
แดงแรงฤทธิ์สียีนยืดด้วย
ทริลทริล นะครับทรูทริลตัวนี้ ตัวนี้ใหม่กริปเลยนะฮะมาพร้อมป้ายด้วยเป็นสินค้ามือหนึ่งหลุดติดมานะครับ แบบนี้นะฮะสีเข้มๆนะฮะผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดนะ อ่ะให้ดูกันใกล้ๆได้เลยนะ โอ้โหตัวสีแดงตัวนี้สีแจ่มได้ยังเลย อันนี้อะไรไม่รู้ดูก่อน ตัวนี้ South Pole and Flex นะครับ South Pole Flex นะ นี่สวยๆเลยเข้มๆแบบนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยไปร้อยห้าสิบสบายเลย นะฮะป้ายหนังด้วยไม่เอี่ยม แบบนี้ โอ้เหงื่อแตก
นี่โอนาวี
ร้อนมาก ลาเฟลล่านะครับลาเฟลล่านะลาเฟลล่าตัวนี้สีน้ำเงินเข้มๆสวยๆเลย ผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะจ๊ะ Rugby Favorite Rugby Favorite ครับ Rugby Favorite อันนี้ก็จะสีออกฟ้าเข้มนะฮะสีคราม นะครับสีครามนะ Mountain Lake นะครับ Mountain Lake นะ Mountain Lake แบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นงานกางเกงรวมสามส่วนสี่ส่วนแล้วก็ห้าส่วนนะฮะสามส่วนสี่ส่วนแล้วก็ห้าส่วนนะ ต้นทุนตัวละสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้
ตกตัวละสิบ
โอนาวีโอนาวีนะครับโอนาวี
สิบแปดบาทนะนะ ตกตัวละสิบแปดบาทเท่านั้น
ตกตัวละสิบแปดบาทเท่านั้นนะถูกมากนะครับถูกมากนะ
ขายเท่าไหร่ก็ได้อะ
คือมันเอาไปขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็เกรดเนี้ยต้องย้ำลูกค้าว่าสองร้อยตัวนะครับ สองร้อยตัวนะ ชิโก้นะครับชิโก้นะฮะชิเคโก้นะตัวนี้ สีดำเข้มๆสวยๆ แบบนี้ Dockers นะครับ Dockers นะ Dockers ก็มานะตัวนี้นะ แบรนด์เนมค่อนข้างเยอะนะครับพอสมควรเลยนะ Dockers นะครับ
รีวายแรงเลอร์นะ
Levi's Wrangler Dockers นะครับโอนาวีเนี่ย ลับบี้ลีดนะฮะตัวนี้เฟดกอลลี่เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นงานลายลายดอกนะอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นงานรวมสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะครับจาก ห้าพันห้าร้อย ลดเหลือแค่เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นายแอนโคนะครับแต่ต้องย้ำลูกค้าว่าตัวนี้มันเกรดสองร้อยตัวนะครับมันไม่ใช่เกรดร้อยตัวนะ เพราะปกติที่ขายขายกันเนี่ย สองพันเก้าร้อย เนี่ยมันจะมีแค่ร้อยตัวนะครับแต่ตัวนี้คือสองร้อยตัวนะครับย้ำอีกครั้ง แพงกว่ากันเนี่ยแค่หกร้อยนะฮะแต่จำนวนเนี่ยมากกว่าเท่าตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามากกว่าแบบกะโหลกกะลาด้วยนะสีมันสวยด้วยแล้วผ้าสดสะอาดด้วย อ่ะเดี๋ยวผมโทรกลับนะฮะสำหรับใครที่โทรเข้ามาเมื่อกี้นะ
เออ เออช่วงไลฟ์นี่เราจะขอยังไม่รับโทรศัพท์นะจ๊ะ
เดี๋ยวจะโทรกลับนะฮะ
อ่า ขอไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ ช่วงไลฟ์จะขอไม่รับโทรศัพท์นะ
นี่นะครับ Gap Step นะครับ Gap and Step
เพราะ ว่าลูกค้ารอดูไลฟ์อยู่
อันนี้ก็เป็น Gap อีกหนึ่งตัว Gap อีกหนึ่งตัว
เอามานี้ อย่ารู้ดีสิ เออ เดี๋ยวส่ง
No boundary นะครับ No boundary No boundary อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ให้ไวเลยตอนนี้ก็เดินทางมากันจนถึงน่าจะครึ่งลูกกันแล้วนะ
น่าจะครึ่งลูกแล้วล่ะ โอ้โหตัวนี้สวยมาก
ประมาณหนึ่งร้อยตัวประมาณหนึ่งร้อยตัวนะฮะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นลวดลายที่ปลายขาด้วยนะครับเป็นงานปักนะเป็นงานปักแบบนี้เลยนะฮะสวยด้วยฮะแล้วก็ผ้าใหม่สีสดด้วย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครรับลูกที่รีวิวอยู่ก็พิมพ์คำว่าปิดได้เลยนะฮะเราจะส่งกันให้ฟรี และก็จะส่งให้กันภายในวันพรุ่งนี้เลยสำหรับสินค้าตัวนี้
พรุ่งนี้นะ
นะครับ
เพราะว่าจะตกต้นทุนตัวละสิบแปดบาทเท่านั้นเอง
Cloud and Ivy Cloud and Ivy นะครับตัวนี้สีกลมเข้มๆมาใหม่เลยนะฮะ สวยๆเลยนะอันนี้ก็เป็นล็อตใหม่กันนะครับสำหรับวันนี้ Van Hassen นะครับ Van Hassen นะ Van Hassen ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เนมอีกหนึ่งตัวนะครับแบรนด์เกือบทั้งลูกเลยนะสำหรับลูกนี้นะคุ้มแล้ว เมโลนาเมโลนานะครับเมโลนานะอันนี้สินค้าตัวนี้มาตามช็อปนะครับแบรนด์นี้ก็คุ้นเคยกันนะฮะ อ่ะไปต่อ
อันนี้สวยอะปัก
มาดูงานปักกันบ้าง ลาเบล ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สามพันห้าร้อย บาทแต่ต้องย้ำกับลูกค้าว่าที่ขายขายกันน่ะจะเป็นเกรดหนึ่งร้อยตัว
ตัวนี้จะ
ตัวนั้นน่ะราคาจะอยู่ สองพันเก้าร้อย แต่ตัวนี้มันสองร้อยตัวมันมากกว่าเท่าตัวนะครับแต่แพงกว่าแค่หกร้อย
มากกว่าเท่าตัวนะ เพราะต้น
แพงกว่าตัวนั้นแค่หกร้อยนะครับแต่มากกว่าเท่าตัวนะฮะตัวนี้สองร้อยตัวนะ ตัวนี้เป็นงานปักนะครับลาเบลล่าลาเบลล่า ก็ลูกที่รีวิวอยู่นะครับเหมือนเดิมใครรับก็พิมพ์คำว่าปิดเราจะส่งกันให้ฟรีนะฮะสำหรับลูกนี้ลีลีลีมาอีกแล้วนะครับลีมาอีกแล้วฮะ
ตกต้นทุนตัวละสิบแปดบาทอะลูกค้า
ตัวนี้รีมาอีกแล้วแบรนด์เนมค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับลูกนี้นะผมบอกเลย
รีวายก็มีออกไปแล้วนะรีวายโอนาวี
รับบี้อาร์ดีรับบี้อาร์ดีนะครับป้ายขาวนะป้ายขาวจั่วเลยนะยังไม่เหลืองนะครับป้ายขาวจั่วเลยนะยังไม่เหลืองนะ
ย้อนดูหัวคลิปได้นะ ตัวนี้รี
สีสดมากเลยสีแดงตัวนี้
รี
ลีมาอีกแล้วนะฮะลีมาอีกแล้วนะแดงเข้มปัดเลยนะตัวนี้ลีอีกแล้วนะครับ นี่นะ ผ้าใหม่สีสดแล้วก็สะอาดมากๆนะครับสภาพนี่คือต้องใช้คำว่ามือหนึ่งได้เลยนะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย Surf Fit with Door Docker นะครับ Docker นะตัวนี้แบรนด์เนมมาอีกแล้วนะฮะ Docker นะฮะ อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน อันนี้ก็เป็น cargo นะครับสามส่วน cargo นะ แบบนี้นะครับ
ต้นทุนตกสิบแปดบาทนะเขาปิดแล้ว
ก็ขอบพระคุณคุณฉันตามากนะครับสำหรับลูกนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครต้องการรับลูกใหม่ก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่ง ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ
ใช่ อันนี้เราจะให้แค่กี่ลูกลูก
เราก็จะมีแค่สามลูกเท่านั้นนะครับ
ใช่เพราะว่าตัวนี้จะมีจำนวนถึงสองร้อยตัวกันทีเดียว
แอนนาแอนนาแอนนาตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีรายการต่อไปมาให้คุณได้เลือกกันนะฮะ ใครพลาดรายการหน้าผมบอกได้เลยว่าโคตรพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมเสื้อเชิ้ตสำลีบางชายล้วน เป็นกระสอบแตกกันบ้างนะฮะปกติลูกหนึ่งราคาที่ผมขายอยู่ ห้าพันสามร้อย วันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดโปรให้
attention นะครับ attention นะอีกหนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวเราจะขอไลค์อีกสักห้าตัวเนาะ
อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับลูกนี้นะฮะก็มีผู้ที่รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ฉันทาก็ปิดไปแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการรับลูกใหม่นะฮะก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งเราจะขายราคานี้ให้ท่านอีกแค่สองลูกเท่านั้น refuse นะครับ refuse นะตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยๆเลยนะครับสีเข้มๆเกรดนี้คือสองร้อยตัวนะฮะย้ำอีกครั้ง ย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ใช่หนึ่งร้อยนะมันสองร้อยตัวนะตัวนี้นะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมไปเคยเห็นมา สองพันเก้าร้อย เองอันนั้นนะมันแค่ร้อยตัวอันเนี้ยมันสองร้อยตัวนะครับหนักมากลูกเนี้ย
ใช่ ค่าส่งไม่ต่ำกว่าสามร้อย
ค่าตรงที่น้ำตาไหลเลยอ่ะสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ
ค่าส่งไม่ต่ำกว่าสามร้อยลูกนี้
อ่าขอบคุณพระคุณมากครับพี่ป่าบอลขอบพระคุณมากครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าใหม่นะฮะชิโก้ชิโก้ตัวนี้ นะครับอันนี้คือตัวงานจริงนะเราก็จะรีวิวกันจากตัวงานจริงๆตัดกันให้เห็นแบบนี้แหละ นะครับ สำหรับสินค้าของทางร้านเรานะ
แล้วก็
Caribbean Joe Caribbean Joe นะครับนี่เลยแบบนี้เลยอ่ะ เอาเป็นว่าตัวงานตัวนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไล่มาเนี่ยน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระสอบแล้ว นะครับ
ก็
ตัวนี้สองร้อยตัวเลยครับพี่ฉันทราสองร้อยตัวเลย สองร้อยตัวแน่ๆนะครับมันตีเลยตัวนี้ว่าสองร้อย พี ซี เอส นะครับถ้าเป็นเกรดทั่วไปที่ราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยมันจะแค่ร้อยตัวนะครับ สำหรับตัวนี้สองร้อยตัวราคาเต็มมันจะอยู่ที่เอ่อ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย นะฮะตัวนี้นะ แต่นี้เราจัดโปรกันให้นะครับเหลือแค่เพียง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
ก็เหลืออีกประมาณครึ่งปึงนะนี่ลูก
ยังรื้อไม่หมดเลยนะจริงๆมันมีเยอะนะครับ
ยังรื้อไม่หมดนะ
เบื้องต้นนะฮะตัวงานตัวนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับถ้าท่านใดต้องการรับนะฮะลูกใหม่ก็สามารถพิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้หรือทักเข้ามาบอกใน inbox ได้นะครับเพียงแค่แคปหน้าจอมานะฮะสำหรับไลฟ์นี้ นะครับหรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ได้นะฮะแต่สำหรับลูกนี้เราปิดกันแล้วนะครับเราปิดกันแล้วนะแล้วผมก็จะฟรีค่าจัดส่งให้กับพี่ ฉันทราให้ด้วยนะครับน่าจะอ่านว่าจันทรามั้ง น่าจะอ่านว่าจันตานะถ้าอ่านไม่ผิดเป็นภาษาอังกฤษไง
อ๋อ
จันทราอะไรประมาณนี้ อ่ะก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพบกับงานกระสอบแตกในคลิปต่อไปหลังจากนี้เลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ต้นทุนตกสิบแปดบาทนะทำกำไรให้